Hello everybody. Welcome back to English ริมต้นจดพูดได้ and today is day 17อยู่กับครูต่อนะครับวันที่17แล้วนะครับบทเรียนที่17กับโปรแกรม English ริมต้นจดพูดได้นะครับวันนี้นบทเรียนของเราจะสั้นนะครับจากนี้ไปครูจะพยายามปรับให้กระชับมากขึ้นเพื่อที่ทุกคนจะได้กลับมาดูซ้ำได้บ่อยๆนะครับครูอยากให้นะการเรียน,นรู้เนี่ย เกิดขึ้นบ่อยๆมากกว่าที่จะใช้วิธีแบบยาวๆนะครับเพราะนั้นเขาจะเปลี่ยนไปนะครับโอเค today's lesson 17 and the topic is still Thai style English episode 2 episode t เรียนที่แล้วเป็น episode o e ใช่ไหมครับ today's episode 2 and again the name of the topic is Thai style English Thai style English okay can you say this word together again Style เก a ส style ์เกตส์ไทยส s ตล e อครูเลือกภาพนี้มา Bit by Bit Bit by Bit ทุกคนยังจำได้อยู่ไหมครับ Bit by Bit แปลว่าทีละเล็กทีละน้อยใช่ไหมครับวันนี้นะบทเรียนของเราจะน้อยมากนะครับแต่ครูอยากใหนะ้ความน้อยเนี่ยนะครับเป็นความทรงจำนะเป็นระยะยาวนะเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียนรู้ได้ แล้วก็จดจำเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับโอเคสิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้จะเป็นนะภาษาทีนะ่ใช้จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะครับครู <c oughs> อยากให้ให้ฝึกสังเกตแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูโอเค now โอเค let's use this let's use this ลองใช้ประโยคเหล่านี้สิผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ let's use this อังกฤษอย่างไรถ้าไทยอย่างนี้นะถ้าเราถ้าเราคิดว่าจะพูดอะไรหรือเราเห็นนะประโยคภาษาไทยแบบนี้นะภาษาอังกฤษจะเป็นยังไงดีนะครับครูก็เลยตั้งหัวข้อวันนี้ว่าอังกฤษอย่างไรถ้าไทยอย่างนี้นะมีแค่10ประโยคนะครับวันนี้นะแต่ทุกคนต้องต้องจำได้นะเป็นเงื่อนไขว่าทุกคนต้องจำได้แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงโอเคจริงหรอจริงดีจริงดีงดที่เรา ใช้ถามกันบ่อยใช่ไหมครับจริงดิจริงอะนะครับโอเค really โอเค really really say really really say it again really โอเค good really โอเค really โอเค really นี่คนะขึ้นเสียงเป,เป็นความสงสัยใช่ไหมว่านจะริงไหมเนี่ยก็เป็น really really โอเค next ถ้าเราไม่ได้ยินอะไรไม่ชัดเราบอก ด้วยประโยชว่าอะไรนะเนี่ยนะครับเราถามคือเนี่ยนะครับเราจะพูดว่ายัางไงดี s a y pardon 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 ต้องเป็น rising tone ใช่ไหมครับ rising tone เพราะว่าเป็นคำถามที่ที่ต้องการคำตอบนะครับแล้วก็เป็นเชิงสงสัยก็เป็น Pardon Pardon เมื่อทีอาจจะได้ยินเขาบอกว่า pardon me pardon me นมี่โอเคพาร์เดนมี่พอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนเอาไปพูดได้นะี่ a r d o n me โอเคพยายามจดจำนะครับเดี๋ยวเราจะมีการทบทวนการถามซ้ำนะโอเค n e x t เป็นภาพใครครับทุกคนจำได้ไหม Can you remember this girl okay she is my dog okay ทำหน้าสรารภาพผิดใช่ไหมครับ เพราะว่าอยากจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจโอเค I don't mean it I don't mean it I don't mean it mean แปลว่าเจตนาฉันไม่มีเจตนาเช่นนั้น I don't mean it I don't mean it I don't mean it โอเคหรือถ้ามันเป็นการทำร้ายเขาเราก็บอกแทนตรงนี้ว่า I don't mean to hurt you I don't mean to hurt you I don't I don't mean to hurt you โอเค ฉันไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายคุณนะไม่ว่าจะทั้งการกระทําหรือวาจากต็ตามนะครับ I don't mean to hurt you โอเค next เป็นภาพป๊อปปล่ามากๆนะครับ Very nice picture okay. นะแปลกใช่ไหมครับอันนั้นกูถามนะครับโอเคถามว่าไปไหนมาเราจะไม่ถามว่า Where did you go โอเค Where did you go ไปไหนมาเนี่ยนะ make make tower where did you go okay where do you go no okay but you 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 choose to use where have you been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  where have you yeah. been have where have you been where have you been where have you been where have, okay where have, where have you been die like can SO. put now where have you been rue นะครูมีตัวสีน้ำเงินเล็กๆตรงนี้นะครับ where you been where you been where you been okay where you been ง่ายเลยนะ where you been แล้วก็ต้องใส่น้ำเสียงเข้าไปด้วยนะครับแสดงถึงอารมณ์ด้วย where you been จะเป็นแบบโกรธหรือว่าจะเป็นแบบหงวงใดห,หรือว่าจะเป็นแบบใส่ใจอะไรก็แล้วแต่นะ where you been where you been okay where you been น้ำเสียงคุณแบบนี้น,นะครับโอเค say again really really really? okay, pardon. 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 i don't mean it. i don't mean it. i don't mean it. dominka, i don't mean to hurt you. i don't mean to hurt you. where have you been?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  Have you been? okay, good. Now, <laughs> ตอนนี้จะถามได้เลยนะครับกินข้าวหรือ,อยังนะเราจะไม่ถามว่า do you eat หรือ did you eat แต่เราจะถามว่าได้ทานข้าวหรือ,อยังได้กินข้าวหรือ,อยัง have ตัวน,นี้แปลว่าได้ทำนะครับโอเค have you eaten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  ง่ายดีใช่ไหมครับ have you eaten กินกินไหมยัง have you eaten ได้กินไหมยังแต่เพิ่มไปอีกนิดหนึ่งก็ได้เพราะคำว่า yet แปลว่ายังโอเค Have you eaten yet? Have you eaten yet? นะภาพแต่ละภาพที่ครูเลือกมาเนี่ยนบะสื่อนะถึงประโยคทั้งนั้นเลยทุกคนจะได้จำได้โอเคครูใช้เวลาเลือกภาพนานกว่าคิดประโยคอีกนะครับเพราะนั้นะทุกคนต้องใช้ประโยชน์จากภาพด้วยนะครับกินหรือ,อยากินยางนะ Have you eaten? Have you eaten yet? ถ้าเราอยากจะระบุอาหารเช้าก็ Have you eat Have sorry, have you eaten breakfast? Have you had breakfast? Go die. Okay. Have you had breakfast? Have you eaten breakfast? Okay, now we have na little bit of a little bit of a little bit of a little mean mean แปลว่าเลวร้ายชั่วร้ายตระหนี่อะไรก็ได้นะครับ you're so mean การจะพูดเนี่ยเราต้องใส่น้ำเสียงเข้าไปด้วยนะครับเราโกรธหรือว่าเราเมีอารมณ์ขุ่นมัวยังไงต่างๆเราก็ใส่ไปตามอารมณ์ของเรา you're so mean โอเคเน้นไปคำว่า mean นะครับเพราะว่าต้องการจะบอกให้ผู้ฟังทราบว่าโอ,อ้คุณเนี่ยนะเป็นคนที่เลวมากนะครับ you're so mean โอเค next Keep going, keep going. ถ้าเราจะบอกว่าสู้ต่อนะสู้ต่อนะก็ keep going ทำต่อไปไปต่อไปนะ keep going, keep going. You can do it, you can do it. Keep going, keep going. You can do it. คอยยังชั่ออยังชั่ว,ออวพูดว่าไงดีครับ uh, That's better, that's better, that's better. โอ้ดีละดีแล้วนะ That's better หรือมีอัอน water water r e l i e f e อาเก water r e l i e f เบาใจโล่งใจนะครับ water r e l i e นะบางทีเขานะสะบัดออกมาเป็นพยางค์เดียวนะครับออกเสียงนะครับเป่าๆออกมาก็คือค่อยอย่างชั่วแล้วนะครับค่อยโล่งใจหน่อย what a relief okay that's better ดีแล้วนะครับโอเคต่อไป เราอยากบอกว่าแล้วไงต่อจะเกิดอะไรขึ้นต่อแล้วนะครับก็บอกว่า what's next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  then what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  แล้วไงต่อมีอะไรต่อ then what okay. then what ขึ้นเราจะใส่โทนแบบไหนก็ได้นะครับสงสัยหรือว่าโกรธหรือว่าต้องการ การสนองตอบแบบไหนเราก็าใส่ใส่น้ำเสียงแบบนั้นไปนะครับ h e n w h a t s h e n w h a t s แล้วแต่นะครับผมบอกคุณแล้วนะครับก็บอกไปแล้วเนี่ยนะครับ I told you so I told you so I told you so Okay เอาเสียงว่ากันครับ I told you so I told you so เกณ y ์เ okay, อ read again number five Have you eaten Have you eaten yet? Okay, good. Number six. Pramkan Kab. one, two, three. One more time, quickly. Very good. You're so mean. You're so mean. Okay. Seven. One, two, three. Very good. One more time. More quickly. Yes, good. Keep going, keep going, keep going number eight one two three good again great that's better that's better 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 okay good number nine what's next okay say again one two three good Again. Very good. What's next? What's next? Then what? Then what? Okay good. And number ten. One, two, three. Good. I told you so. I told you so. Now check your memory. Check your memory. <laughs> มาดูภาพประกอบก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับโอเคจริงดิว่าไงครับ what is it very good really okay really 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 okay ไรนะไม่ได้ยินชัดอยากจะให้พูดซ้ำก็เป็นพ่ออะไรครับ pardon pardon or pardon me okay pardon me Pardon, than, me see no one cab, see no one meditai. See no bok who one I have I don't very good, I don't mean it. I don't mean it. I don't mean it. Really. I, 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 I don't mean to hurt you, to hurt you. Okay, I don't mean to hurt you. Very good. ไปไหนมา? Okay. Help me, please. ที่ไหนก่อน? Where? Where did you go? No, where? where have you been? Okay, where have you been? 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 Okay, หรือยากว่านั้นอีกเป็นไงครับ? Where you been? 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 Okay. Good. Next. What? Kim Kha Baikin, dai like up. Have, Have you eaten? Have you eaten? Have you eaten yet okay, have you eaten have you eaten yet good mark what's up your so you're so mean yes you're so mean you're so mean okay good Sudapai. what is it Keep keep going yes bye Keep going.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  That's... That's what... That's better. Good. That's better. Very good. That's better. How do you say it Open your mouth. Okay. And what's next? And what's next? What's next? What's next? What's next? r รื h t h e n what? Then what? Then what? And the last one. กระผมบอกคุณไปแล้วโอเคครับ I told you so. ฉันบอกคุณอย่างนั้นแล้วนะ I told you so. โอเคหวังว่าสิบประโยคนี้ทุกคนคงจำแล้วก็เอาไปใช้ได้มาตรงกับสถานการณ์นะครับลองไปใช้เลยเพราะเป็นภาษาจริงภาษาในชีวิตจริงนะครับ โอเค o d now sounds English again. sounds English to o ออกเสียงให้ฟังดูแล้วเป็นภาษาอังกฤษอีกหน่อยนึงครูเคยให้จำสัญลักษณ์นี้ไปในบทเรียนที่แล้วนะครับสัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ที่เราเรียกตัวเขาว่าชวาโอเคชวาชวาชว่าคือเสียงที่เป็นเสียงกร่อนเสียงที่ไม่ออกเต็มเสียง เสียงที่ไม่ได้รับการเน้นเสียงนะครับเช่นทุกคนจำบทเรียนเมื่อวานได้ไหมครับบทเรียนครั้งก่อนนะครับคำว่ามัละกรเนี่ยมีอยู่3พยางใช่ไหมครับแต่ในภาษาอังกฤษนะครับจะมีจุดเน้นนะที่เรียกว่าสเตร s อยู่1ที่นะครับในคำนีน้เน้นที่พยางที่2เพราะฉะนั้น,นครับ อีก2พยางที่เหลือเนี่ยนะก็จะมีการออกเสียงที่ไม่เน้นนะครับออกเสียงที่ไม่ออกเสียงหนักนะครับไม่งั้นมันจะแข่งกันทุกถ้าเราออกเสียงทุกพยางเป็นเสียงหนักหมดเนี่ยนะครับมันจะแข่งกันมันจะแย่งกันนะครับเราก็เลยต้องให้ stress นะครับไปที่พยางเดียวนะครับอย่างคำว่ามะละกอก็ต้องออกเสียงว่าเพ p r p a r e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  เาน,นตรงนี้ก็จะออกเป็นเสียงพอ p a อพเยโอ้ผมขอร้อตรงนี้ oh, สะกดปิดนะครับเพเยโอเคนี่ก็เป็นเสียงเออเสียงเอไปนะครับโอเคโอเคเพราะน้นนะวันนี้จะมีตัวอย่างนะครับการออกเสียงที่ ไม่เน้นนะครับนะก็เป็นออกเสียงเออเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสียง n เป็นตัวปิดด้านท้ายเป็นตัวสะกดด้านท้าย function function นะรเราจะไม่ออกเสียงว่า function นะครับเป็น function เสียงเออนะครับเออเออเงี้ยนะครับ function เป็นเฉาเสยงไปเลย function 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 แค่ใช่ function function This one, say, lotion. Okay, lotion, lotion. This one, say, addition, addition. do one up and when you addition, addition, addition. Okay, next, relation, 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 relation. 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 Oh, I'm sorry. Say, k, okay, correction, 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 correction. Back up, fiction, fiction, fiction. Okay, next, emotion, uh, again, emotion. emotion, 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 function, function. function and the last one connection connection เห็นไหมครับตัวที่ไม่ได้รับการ stress หรือการให้ความสำคัญของเสียงเนี่ยไม่เน้นเสียงเนี่ยนะครับก็จะออกเป็นเสียงละะักษณะเอนะครับเอทั้งหมดเลยนะครับโอเ okay? ค function okay say again function function next addition addition Next, lotion, lotion. Next, relation, relation, relation. Next, correction, correction. Next, fiction, fiction. Next, emotion, emotion. Next, function, function. And the last one, connection. Connection. Okay, right? Now, we have come to the last parts. Okay, follow the wise, follow the wisest saying. Follow the wisest saying. วันนี้สั้นมากนะครับนะคำกล่าวของนักปราชว์วันนีนะ้จะสอนเราว่าอะไรคือครูที่ดีสุดครูคนที่กำลังพูดอยู่นี้ก็ไม่ใช่ครูที่ดีที่สุดนะครับนะยังมีข้อบอกพร่องอีกเยอะยังมีสิ่งที่นะต้องเติมเต็มอีกเยอะแล้วนะตัวครูกับตัวนักเรียนเนี่ยนะเป็นคนละบุคคลกันเพราะนั้นนะสิ่งที่จะเป็นครูของเราได้ดีสุดคืออะไรลองมาหาคำตอบจาก อ่ uh, saying ของนักปราชญ์คนนี้นะครับเขาบอกว่า your best teacher is your last mistake your best teacher is your last mistake your best teacher is your last mistake uh, อ่อเสีกงิงพร้อมกันก่อนสองรอบครับ one two three. ช้าๆก่อน1รอบครับโอเค good your best teacher is your last mistake อ่าอีกหนึ่งรอบเร็วขึ้นครับ Very good. Your best teacher is your last mistake. ครูที่ดีสุดของคุณก็คือนะ mistake ข้อผิดพลาดอันสุดท้ายของคุณเองนะครับเพราะอะไรถึงเป็นครูที่ดีสุดครับนะเราเรียนรูนะ้เราเกิดการเรียนรู้เราเติบโตจากข้อผิดพลาดของเราทั้งสิน้นอันไหนที่เราเราทำผิดพล,ลาดไปนะครับนะเราก็เรียนรู้ว่าเราต้องไม่ทำอีกหรือ ถ้าจะทำในสิ่งเดิมนะก็ต้องทำให้ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนวิธีการใหม่นะเพราะฉะนั้นมาคำสอนสั้นๆเนี่ยนะม,มันสะท้อนอะไรเราได้ดีนะครับโอเค thank you very much for watching and today's clip is a little bit short okay thank you very much and see you again bye bye